บทที่ 2 การตั้งเป้าหมาย ใน part ที่ 2 นี้ผมจะพูดถึงวิธีการเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์นะครับ ผู้ชายหลายๆคนมักคิดว่าการที่จะมีแฟนหรือมีคู่ชีวิตดีๆนั้นคุณต้องมีทุกอย่างให้พร้อมก่อน ผู้ชายหลายๆคนจึงเก็บเงินซื้อบ้าน ซื้อคอนโด ซื้อรถหรูๆครับ เขาคิดว่าการทำสิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้หญิงเข้ามาหาเขาเอง ซึ่งจริงๆแล้ววิธีคิดแบบนี้มันไม่ได้ work สักเท่าไหร่ การทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการใช้เงินหรือใช้สิ่งของดึงดูดผู้หญิงเข้าหาคุณ ถ้าวันหนึ่งคุณไม่ได้มีสิ่งของเหล่านี้แล้ว คุณไม่ได้มีเงินแล้ว ผู้หญิงจะยังอยู่กับคุณไหม สาเหตุที่เธออยู่กับคุณนั้นเป็นเพราะว่าเธอรักคุณหรือเธอรักเงินของคุณกันแน่ ที่สำคัญคือผู้หญิงโปรไฟล์ดีๆ ผู้หญิงเก่งๆ ผู้หญิงที่มีเงิน ผู้หญิงที่สามารถหาเงินมาดูแลครอบครัวและหาเลี้ยงตัวเองได้นั้น เธอมักไม่ค่อยจะสนใจเงินทองคุณสักเท่าไหร่หรอก เพราะเธอสามารถหาเงินได้มากพอเลี้ยงตัวเองและครอบครัวของเธออยู่แล้ว สิ่งที่เธอต้องการจริงๆก็คือผู้ชายแมนๆที่สามารถเป็นเพื่อนคู่คิด และเป็นคู่ชีวิตของเธอได้มากกว่า ในขณะที่คุณเข้าหาเธอนั้น คุณไม่ได้ขับรถเข้าไปจีบเธอนะครับ เธอไม่ได้เห็นหรอกว่าคุณมีบ้านใหญ่แค่ไหน เธอไม่รู้เลยว่าคุณมีคอนโดที่หรูเพียงใด เธอไม่รู้ว่าคุณมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ สิ่งเดียวที่เธอเห็นก็คือตัวคุณ และสิ่งที่คุณแสดงออกมาเท่านั้น ผมไม่อยากให้คุณโฟกัสผิดจุดนะครับ คุณจะได้ไม่เสียเวลา หากคุณยังไม่เชื่อในสิ่งที่ผมบอกไป ก็ลองมองไปดูรอบๆตัวคุณก็ได้ ในที่ทำงานของคุณ หัวหน้าของคุณ เพื่อนร่วมงานของคุณ หลายๆคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีบ้านสวยๆ มีรถหรูๆครับ เขาสร้างทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว เขาคิดว่าวันหนึ่งจะต้องมีผู้หญิงสวยๆเข้าหาเขาและได้แต่งงานกับเขาอย่างแน่นอน แต่ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เขามัวแต่ทำงาน ไม่ได้ออกไปจีบผู้หญิงที่ไหนเลย ทำให้ตอนนี้เขาก็ไม่มีใครสักคนข้างกาย หลายๆคนที่แต่งงานก็ใช่ว่าเขาจะได้เจอผู้หญิงที่ตรงสเปคของเขามากที่สุดจริงๆ บางคนก็แต่งงานเพียงเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้ว เขากลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว เขากลัวว่าเขาจะไม่เจอใครอีก ในที่นี้ผมไม่ได้บอกว่าการทำงานเก็บเงินเพื่อสร้างฐานะให้ตัวเองนั้นเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ การทำแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกับการหาแฟนนะครับ คุณต้องแยกแยะให้ดีๆ แยกให้ออกระหว่างการสร้างฐานะกับการหาแฟน คือสิ่งของนอกกายเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนที่รู้จักคิดขยันทำงาน มีความมั่นคง มีความรับผิดชอบในชีวิตของตัวเอง แต่ถ้าคุณอยากให้เธอสนใจและรักในตัวตนของคุณจริงๆ คุณต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้กลายเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ คุณต้องออกไปจีบผู้หญิงที่คุณชอบ ทำตัวให้น่าสนใจ ผู้หญิงที่คุณชอบเขาจะได้หันมาสนใจในตัวคุณ ไม่ใช่รถยนต์หรูๆหรือเงินในบัญชีของคุณ สิ่งที่คุณต้องพัฒนาเพื่อให้คุณกลายเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ อันดับแรกคือเรื่องของการแต่งกาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมคุณต้องแต่งกายให้เหมาะกับตัวตนและไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ถ้าคุณไม่รู้จะทำผมทรงไหนดีก็เข้าร้านให้เขาออกแบบทรงผมให้เหมาะกับคุณ ส่วนเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกายนั้นหากคุณไม่รู้ว่าควรจะแต่งตัวยังไงก็ลองชวนเพื่อนของคุณที่เขาแต่งตัวเป็น ชวนเพื่อนที่แต่งตัวเก่งๆให้เขาช่วยคุณเลือกซื้อเสื้อผ้าที่มันเหมาะสมกับตัวคุณ เลือกเข็มขัดเลือกรองเท้าที่มันดูดีและเข้ากับชุดของคุณ หรือถ้าคุณไม่มีเพื่อนที่แต่งตัวเป็นเลยวิธีการแต่งตัวที่ง่ายที่สุดและดูดีที่สุดก็คือเสื้อเชิ้ตกางเกงขายาว รองเท้าหนังหรือรองเท้าผ้าใบสักคู่แค่นี้คุณก็ดูดีและไปได้เกือบทุกสถานที่แล้ว ต่อมาเป็นเรื่องของการรักษาความสะอาดของร่างกาย คุณไม่ควรปล่อยให้ตัวเองมีกลิ่นตัว มีกลิ่นอับ กลิ่นเท้า หรือกลิ่นปาก คุณต้องดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายให้ดีๆ เพราะว่าถ้าคุณเข้าหาผู้หญิงแล้วมีกลิ่นปากหรือมีกลิ่นตัวแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะดูดีหรือพูดดีกับเธอแม้แค่ไหน เธอก็ไม่อยากอยู่ใกล้กับคุณ เธอไม่อยากคุยกับคุณหรอกครับ ระวังตรงจุดนี้กันให้ดีๆด้วย และผู้ชายหลายๆคนก็ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเนี่ยมีกลิ่นตัวหรือมีกลิ่นปาก มีกลิ่นเท้า ถ้าคุณไม่รู้ตัวจริงๆ ลองถามเพื่อนสนิทของคุณดู และขอให้เขาพูดความจริงกับคุณ คุณก็จะรู้ได้ หลังจากรู้แล้วก็ค่อยแก้ไขในจุดนี้ ส่วนเรื่องขนจมูก หนวดเคราหรือเล็บนั้นก็ตัดแต่งให้มันเหมาะสม ตัดแต่งให้ดูดี เพราะผู้หญิงเขามองเห็นแม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วย อย่าพลาดเพียงเพราะเรื่องง่ายๆกันนะครับ ต่อมาเรื่องของรอยยิ้มและภาษากาย การยิ้มให้ผู้หญิงเนี่ยควรยิ้มทั้งใบหน้า และคุณควรจะค่อยๆยิ้มให้กับเธอ เหมือนเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานครับ ลองคิดว่าเธอเป็นคนที่รู้จักกับคุณ แต่เราไม่ได้เจอกันมานานแล้ว ลองยิ้มให้เธอในลักษณะนั้นดู ถ้าคุณไม่เคยหรือว่าไม่กล้ายิ้มให้กับคนแปลกหน้าเลย ผมแนะนำให้คุณลองฝึกยิ้มหน้ากระจกจนมั่นใจในรอยยิ้มของตัวเองก่อน หลังจากนั้นเริ่มหัดสบตาหัดยิ้มกับคนที่ไม่รู้จักกัน โดยเริ่มจากพนักงานเซเว่น แคชเชียร์ กระเป๋ารถเมล์ รปภ. พนักงานต้อนรับหน้าโรงแรม ร้านอาหารต่างๆ พนักงานหน้าโรงหนัง คือบุคคลเหล่านี้เขาทำงานบริการอยู่แล้วครับ มันจึงไม่แปลกเลยที่จะมีคนเข้ามาทักทายหรือยิ้มให้อยู่บ่อยๆ การฝึกฝนในขั้นนี้นั้นคุณไม่จำเป็นต้องสนใจว่าคนที่คุณยิ้มให้นั้นเขาจะยิ้มตอบคุณหรือเปล่า โฟกัสที่ตัวเองก่อน ยิ้มให้คนที่ไม่เคยรู้จักกันให้ได้ อย่าลืมสบตาของพวกเขาด้วยนะครับ สบตาก่อนแล้วค่อยยิ้มก็จะได้รู้ว่าคุณยิ้มให้เขา ในช่วงแรกโฟกัสที่ตัวเองให้มากๆ ไม่ต้องไปสนใจปฏิกิริยาการตอบรับของพวกเขาว่าจะเป็นยังไง ฝึกไปจนกว่าคุณจะยิ้มได้อย่างเป็นธรรมชาติ หลังจากนั้นจะค่อยๆมีคนยิ้มตอบคุณมากขึ้นเอง หลังจากที่คุณยิ้มให้กับคนที่ไม่รู้จักได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้ว ทีนี้คุณก็จะยิ้มให้กับผู้หญิงที่คุณอยากรู้จักเธอได้เอง ส่วนภาษากายของผู้ชายที่ทรงเสน่ห์ที่สุดที่ทุกคนรู้จักกัน นั่นก็คือเจมส์บอนด์เวอร์ชันที่แดเนียลเครกเลย คุณสามารถไปดูหนังและลอกเลียนแบบท่าทางการเดิน การยืน ภาษากายต่างๆของเขามาได้เลย นี่คือลักษณะท่าทางของผู้ชายที่มีเสน่ห์ที่เขาแสดงออกมาอย่างชัดเจน ต่อไปอีกเรื่องนึงก็คือน้ำเสียง น้ำเสียงเนี่ยมีผลเยอะมากในการจีบผู้หญิง ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่มักละเลยไม่ให้ความสำคัญแล้วก็มองข้ามมันไป น้ำเสียงที่เหมาะสมที่คุณควรจะใช้ในการจีบผู้หญิงก็คือการพูดด้วยน้ำเสียงโทนต่ำหรือน้ำเสียงปกติของคุณ เพราะโดยปกติแล้วผู้ชายจะมีน้ำเสียงโทนต่ำอยู่แล้ว แต่เมื่อคุณเจอผู้หญิงที่คุณชอบและคุณรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เสียงของคุณจะเปลี่ยนไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว ซึ่งตรงนี้ถ้าคุณไม่เคยสังเกตคุณอาจจะไม่รู้เลยว่าเวลาที่คุณตื่นเต้นและคุยกับผู้หญิงเนี่ยน้ำเสียงของคุณจะสั่น คุณจะพูดเร็วขึ้นโดยใช้น้ำเสียงที่สูงขึ้นและคุณพูดเบาลง เพราะฉะนั้นใส่ใจในน้ำเสียงของตัวเองกันให้ดีๆด้วย น้ำเสียงของคุณเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนความมั่นใจในตัวเองของคุณออกมาเลยนะครับ ต่อมาเรื่องที่ 5 การเป็นผู้ฟังที่ดี หากคุณต้องการให้ผู้หญิงเปิดใจและคุยกับคุณเยอะๆ คุณจำเป็นต้องหัดฟังให้เป็น โฟกัสไปที่การสนทนาเรื่องตัวเธอเป็นหลัก คุณต้องแสดงออกให้เธอเห็นและรับรู้ด้วยนะครับ ว่าคุณสนใจในสิ่งที่เธอพูดออกมาจริงๆ ไม่ใช่คุณก็แค่ฟังเธอไปงั้นๆแต่ไม่ได้สนใจอะไรเธอ ในระหว่างที่พูดคุยกันอย่าลืมจ้องตาหรือว่าสบตาเธอด้วย และเมื่อถึงเวลาหรือโอกาสที่คุณพูด อย่าโชว์พาว อย่าพยายามอวดตัวเอง ไม่จำเป็นต้องบอกเราว่าคุณรวยแค่ไหนขับรถอะไร มีเพื่อนที่มีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ หากเธอต้องการอยากรู้เรื่องของคุณ เดี๋ยวเธอจะถามคุณเอง ถ้าคุณจำเป็นต้องพูดเรื่องของตัวเอง ก็เอาแค่พอประมาณ พูดให้เธอรู้ว่าคุณเป็นใครมาจากไหน เข้าหาเธอเพราะอะไร เพื่อให้เธอรู้จักตัวตนของคุณมากขึ้นเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เน้นไปที่การพูดคุยเรื่องของเธอจะดีที่สุด เพราะมนุษย์เราชอบพูดเรื่องของตัวเองอยู่แล้ว เรื่องของตัวเองนี่แหละ ที่เป็นเรื่องที่พูดได้ไม่มีวันจบ ดังนั้น คุณควรปล่อยให้เธอพูดเรื่องของเธอออกมาให้มากที่สุด ต่อมาเรื่องที่ 6 คือเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง คือผู้ชายที่มีความมั่นใจในตัวเองนั้น มีเสน่ห์ในสายตาของผู้หญิงเสมอ ผู้ชายที่มีความมั่นใจในตัวเองเขาจะกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจโดยไม่ลังเลใดๆ คนที่มั่นใจตัวเองจากภายในจริงๆครับ การกระทำและการแสดงออกต่างๆ เขาจะแสดงออกให้เห็นถึงความมั่นใจที่มีอยู่ในตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การกระทำ น้ำเสียง ภาษากายของเขาจะดูมั่นใจ ดูน่าเชื่อถือ เขาสามารถควบคุมตัวเองได้ เขาสามารถรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี แม้จะเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิด เขาก็สามารถควบคุมตัวเองได้ เขาจะไม่ใส่อารมณ์กับผู้หญิง เขาจะไม่ขึ้นเสียงกับเธอ เขาจะไม่โวยวายใส่เธอ และที่สำคัญเลย เขาเคารพตัวเอง เขายอมรับตัวเอง เขาไม่ได้ต้องการการยอมรับจากผู้อื่น และการแสดงออกของเขาก็ทำให้ผู้อื่นมั่นใจในตัวเขา เคารพเขา แล้วก็ยอมรับในตัวเขาเอง โดยที่เขาไม่ต้องใช้ความพยายามหรือเรียกร้องการยอมรับใดๆ บางทีเรื่องความมั่นใจในตัวเองอาจจะมองเห็นภาพได้ยาก แต่ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆเลย เช่น ผู้หญิงถามว่าจะกินอะไร หากคุณไม่มั่นใจในตัวเอง คุณจะถามเธอกลับแล้วว่าเธออยากกินอะไรหรอ คุณจะพยายามคิด คุณจะลังเล คุณจะสับสน คุณจะพยายามถามเธอต่อไป และคุณจะไม่กล้าตัดสินใจใดๆ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มั่นใจในตัวเอง เมื่อเธอถามว่าคุณอยากกินอะไร คุณจะตอบไปเลย เช่น กินสเต็ก กินก๋วยเตี๋ยว กินชาบู กินหมูกระทะ กินพิซซ่า หรือคุณอาจให้ทางเลือกกับเธอ เธออยากกินสเต็กหรือเธออยากกินชาบู คือคนที่มั่นใจในตัวเองเนี่ยเขาจะตอบไปด้วยความมั่นใจ และเขาไม่ได้กลัวว่าผู้หญิงจะชอบหรือไม่ชอบเขา คือเขาจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ และเขาไม่ต้องกังวลอะไร ก็เพียงแค่ตอบออกไปด้วยความมั่นใจเท่านั้นเอง ส่วนผู้หญิงจะอยากกินหรืออยากไปด้วยหรือเปล่านั่นมันก็อีกเรื่องนึง ต่อมาเรื่องที่7คือการทำดีกับทุกคนโดยไม่เลือกปฏิบัติ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายดูมีเสน่ห์ไม่ได้มาจากการที่เขาทำดีกับเธอมากแค่ไหน แต่มันอยู่ที่ว่าเขาทำดีกับทุกคนเหมือนกันหรือเปล่า เขาปฏิบัติกับทุกคนเท่าเทียมกันไหม หรือเขาเลือกที่จะปฏิบัติกับเธอดีที่สุดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ผู้หญิงเขาสังเกตออกนะครับว่าคุณทำดีกับเธอเพื่อเอาอกเอาใจเธอเพียงคนเดียว หรือแท้จริงแล้วคุณเป็นคนที่ปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทางที่ดีที่สุดคือคุณควรปฏิบัติกับทุกคนด้วยความเท่าเทียมกันและด้วยความจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่ ผู้หญิงสวย ผู้หญิงไม่สวยหรือแม้กระทั่งเพื่อนของคุณ คุณควรปฏิบัติกับทุกคนเป็นอย่างดี ไม่ใช่เลือกทำดีกับผู้หญิงที่คุณชอบเพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะการกระทำแบบนี้ มันจะทำให้ผู้หญิงมองออกทันทีว่าคุณทำดีกับเธอเพื่อหวังผล ทั้งที่จริงๆแล้วนิสัยของคุณไม่ใช่แบบนี้เลย มันเหมือนกับว่าคุณเฟคคุณไม่ได้จริงใจกับเธอครับ คุณทำไปเพียงเพราะหวังให้เธอมาชอบหรือหวังให้เธอมารักคุณเพียงเท่านั้นเอง ต่อมาเรื่องที่8เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของความจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูด คือคุณต้องแสดงออกมาด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจ ในช่วงแรกที่ความรู้จักกัน หากคุณโกหกเธอ แรกๆเธออาจจะไม่รู้หรือเชื่อเธอ ผู้หญิงส่วนใหญ่เซนส์แรง วันหนึ่งเธอก็จะจับได้อยู่ดีว่าคุณโกหก และความเชื่อใจที่คุณเคยมีหรือเคยได้รับจากเธอ มันก็จะหายไปหมดเลย แต่ถ้าคุณเข้าหาเธอด้วยความจริงใจตั้งแต่แรก ไม่นานหรอกครับ เธอจะสัมผัสถึงความจริงใจของคุณได้ หากเธอรู้สึกว่าคุณจริงใจกับเธอ เธอสามารถพูดคุยกับคุณได้อย่างเต็มที่ เธอจะรู้สึกปลอดภัย เธอรู้สึกเป็นกันเอง เธอรู้สึกไว้ใจคุณ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเอง เดี๋ยวผมจะสรุป8ลักษณะของผู้ชายที่มีเสน่ห์ให้คุณได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้คุณได้นำสิ่งเหล่านี้ไปพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ อันดับแรกก็คือเรื่องของการแต่งกาย คุณต้องแต่งกายให้ดูดี เข้ากับสถานที่ที่คุณไป และแต่งกายเข้ากับตัวตนของคุณ แต่งกายเข้าไลฟ์สไตล์ของคุณ ต่อมาเรื่องที่2คือรักษาความสะอาดของร่างกายให้ดี ให้มีกลิ่นตัวกลิ่นปากหรือกลิ่นเท้า ส่วนรอยยิ้มและภาษากายนั้น คุณสามารถลอกเลียนแบบจากเจมส์บอนด์ในเวอร์ชันที่แดเนียล เครกเล่นได้เลย ส่วนเรื่องน้ำเสียงนั้น คุณควรใช้น้ำเสียงโทนต่ำพูดคุยกับผู้หญิง เวลาที่คุณตื่นเต้นหายใจเข้าออกลึกๆพูดให้ช้าลง ไม่งั้นน้ำเสียงคุณจะสั่น คุณจะพูดเบา โดยใช้โทนเสียงที่สูงขึ้น เรื่องที่ 5 เป็นผู้ฟังที่ดี หากคุณต้องการทำความรู้จักกับเธอจริงๆ ก็จงเป็นผู้ฟังที่ดี ตั้งใจฟังสิ่งที่เธอพูดให้ดีๆ ไม่ใช่เอาแต่พูดเรื่องของตัวเอง ถ้าคุณมัวแต่พูดเรื่องของตัวเอง เมื่อไหร่คุณจะได้รู้จักถึงตัวตนของเธอหรือนิสัยของเธอจริงๆ ต่อมาเรื่องที่ 6 ความมั่นใจในตัวเอง ผู้ชายที่มั่นใจในตัวเองนั้น มีเสน่ห์ในสายตาของผู้หญิงอยู่แล้ว เรื่องที่ 7 ทำดีกับทุกคนโดยไม่เลือกปฏิบัติ ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 8 ก็คือจริงใจกับเธอให้มากๆ หากคุณพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นผู้ชายที่มีคุณสมบัติ 8 ข้อนี้ได้แล้ว คุณก็จะกลายเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ในสายตาของผู้หญิง สำหรับบทที่ 2 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในบทที่ 1 และบทที่ 2 นั้นสำคัญมากๆ มันเป็นพื้นฐานของการจีบผู้หญิงเลย คุณจำเป็นต้องมีพื้นฐานความคิดและทัศนคติที่ดี รู้วิธีที่จะหาผู้หญิงที่คุณชอบ รู้วิธีที่จะหาผู้หญิงที่ใช่สำหรับคุณ และรู้วิธีที่คุณจะกลายเป็นคนที่ใช่สำหรับเธอ ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นเรียนรู้วิธีการและเทคนิคการเข้าหาผู้หญิงนั้น ผมแนะนำให้คุณทำแบบฝึกหัดในบทที่ 1 และบทที่ 2 ให้ได้ทั้งหมดก่อนนะครับ เพราะว่านี่จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้คุณเข้าหาผู้หญิงได้ดีขึ้น หากคุณมีคำถามข้อสงสัยหรือต้องการแชร์ประสบการณ์ใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีครับ